สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าเด้อ เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย สิรื้ออันกระท่อมหน้าบ้านใหม่มื้อนี้ ว่าไงครับ
สบายดีพี่น้อง ว่าจะถึงคนเด้อ
มาเบิ่งพ่อหนูรื้อกระท่อมมื้อนี้
มาเบิ่งพ่อหนูรื้อกระท่อม
เพราะว่าอันกระท้อนมันตกลงมาใส่พี่น้องเอ้ย เป็นฮูเบิดกระท่อมเฮานะ ก็ต้องรื้อใหม่ บ่มีบ่อนนั่งบ่อนเซาแล้วมื้อนี้ มาดู กระท่อมตกลงมาใส่ เอ้ย กระท้อนตกลงมาใส่พี่น้องเอ้ย เป็นฮู กระเบื้อง ความแฮงกระท้อนนะ เห็นบ่ แม่มะลิเอ้ย ช่วยหนูด้วยเด้อ กระท่อมไม่มีอยู่แล้ว <laughs> ฮือลงไป บ่มีบ่อนนั่งกินข้าว แม่ช่วยหนูด้วยนะแม่จ๋า มาดูผู้ กระท้อนมันตกมาใส่เด้ ก็เป็นฮูเบิด
เขามัดติดกับไอ้นั่นนะ
ลูกกระท้อนพี่น้องเอ้ย ดกเด้อ ใครอยากกินกระท้อนมาขึ้นนะโลด กระท้อน กระท้อน นี่ แวะได้พี่น้องเอ้ย นอนไปนอนมาก็บางทีก็กระท้อนสิตกแต่หัวแตกก็มี
เมื่อเช้านี้ตกใส่น้ำใส่ถ้วยนะ แต่ดูนิดหน่อย
มันก็สลบ
พักนานจะมองเยอะพักแม่ทุ่มไอ้เราไม่ได้นะ
สิตัดต้นมะม่วง หมากมัน มะม่วงก็สิตัดออกนี่
ไม่ได้โดนแรง โดนแรงก็จมูกหักเลยแหละ ไม่เหลือบอก
โอ้ย มีดนี่ละเอ้ย มันบาง มันอันนี้ไม่ได้หรอก
นี่เอามีดตะแบวตัด
เป็นตาสงสารกระท่อมไปเลย บ่นั่งกินข้าว นั่งไปนั่งมากระท้อนตกใส่ผ้าขาวอีก ทะลุ บ้านเฮาเรียกหมากต้อง ภาษาไทยเรียกกระท้อน กระท้อน เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ พี่น้องเอ้ย ความดกพุ้นนะ รื้อไปแล้วสิมีงบประมาณเฮ็ดคืนบ่เนาะ คันบ่มีงบประมาณก็นั่งบนพื้นไปเลย มีหลังคา ความรุนแรงของกระท้อน ไปหาเปิดอะไรดูพี่เทนบ้าง
มันแน่นฮ่าฮ่า
กระท่อมทำใจพี่น้องเอ้ย
ทำไมไม่ทุบให้แตกเลยอะ
กระท่อมบอลโฮมบอลเอ้ยบอลนั่งเย็นนั่ง
นิ้วเป่านะ
เล่น
นี่
แล้วยายมาแล้วสิตกใจเนาะกระท่อมหายไปไหนวะเนาะคันเราบ่เล่นเฮามัน น่าจะมีให้แลกไข่เนาะกับเอเนาะเพน น่าจะให้เอากระเบื้องเก่าไปแลกไข่เหมือนโทรศัพท์หน่อย พอจะได้ไข่ทอดหน่อย
แม่ มันจิ้มไม่ได้ ไอ้เหมือนไอ้น้ำเยอะเลยพอพี่จับไอ้น้ำไม่ต้อง
คันแม่นมีเงินกันเนาะพี่น้องกันฮื้อกันแล้วก็เฮ็ดกระท่อมใหม่แล้วก็ ซื้อแคร่มาเนาะนั่งโอ้ งบประมาณก็บ่มีแล้วเฮ็ดได้แหละ
เยี่ยมเลยนะ
พุ่นน่ะหลังคาก็ต้องใส่อันผ้าใบพุ่นน่ะ โอ้โอ้ยรุนแรงรุนแรง
เมื่อกี้หนูมาจุ้ยไม่ไหว
เขาเจ้าอะไรยาด้ามานอนฝั่งนี้แล้วปกตินอนอยู่ฝั่งโน้น <laughs> นอนไป
ได้หรอกเจ็บขา
ซอยยังไม่ได้นอนให้กำลังใจลูกน้องเฮา โอ้กระท่อนพี่น้อยตกหล่นอยู่แถวนี้ กระท่อนลาย อันนั้นมันใช่ร่วงเอ้ย อันนั้นบ่แม่ร่วงใหม่บ่ ไอ้ลูกใหญ่ๆนะ
ไม่ใช่บอ
ฮะ เปลือกมันบ่
ไม่รู้
เห็นดูสิลูกเปลือกหรืออะไรตรงนู้นน่ะ
ใหญ่นะ
เปลือกหรือเปล่า อ๋อ
เห็นตา ไปไหน
ยายดานอนให้กำลังใจหน้าบ้าน งัดเสากันยังก่อนพี่น้องเอ้ย ได้ข้างหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเลือได้ข้างหนึ่งเลยอีกข้างหนึ่ง ข้างไม่ด้านอนพู้น ย่าน้องเท็นว่าก็พยากินกระท้อนกระแวมาขึ้นเอาเด้อแล้ววะ บ่ได้ห่วงแล้ววะ กระท้อนนี่มันแซ่บเลยพี่น้องมันออกหวานๆ คันไอ้เนื้อมันหลาย มันขึ้นเอาโลดแล้ววะเราบ่ได้ห่วงแล้ววะ นางเอกประจำส่งเข้ามาพี่น้องเอามาเยี่ยมอีกแล้ว มาเล่นน้ำแล้วมันเนี่ย โยกย้าย สภาพอากาศกับฝนจะตกแล้วพี่น้องมืดมาแล้วเนี่ย มันต้องย้ายหรอกเตานะไว้ย่างกระทะเอ้ยไว้ย่างหมู เดี๋ยวลงเมนไปไอ้อะไรนะ สวาย โอ้ ทีมงานมาอยู่ซื่อพี่น้องเอ้ยมาอยู่ซื่ออีหลีพุ่นน่ะป้าตัวคือเก่งทำไมเฮ้ย
ตรงนี้หน่อยไหม เข้าข้างใน ข้างใน ต้องตัด
แทนแทนแทนมันน่ะเสือเพิ่น มานั่งเบิ่งกับ ลูกหลานที่กระท่อมพี่น้องเอ้ย เหงาเรา แล้วได้ไปสอบถามว่ากินข้าวมายังมื้อนี้ บ้านโอ้ยโหบาย บ้านโอ้ยโหบาย ไอ้ยะงั้นน่ะ บ่มีกรองแปลว่าตำไอ้แมวแดงพี่น้อง ต้มยำ เมื่อน ต้มยำเมื่อน เราถามมาว่า เราถามมาขึ้นว่าเองได้อะไรกินว่าต้มยำไก่เหรอ จะงั้นน่ะ ยะ มาเบิ่ง เงาแล้วเราก็มาย่างมาเบิ่งลูกหลานเฮ็ดกระท่อมพี่น้องเอ้ย ย่างไปย่างมาแล้วมื้อละ 3-4 ลบเนาะ ทั้งบ่ได้ไกลกันเนาะ เธอทำไม <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย จะรอดไหมเนี่ย ฝนเนี่ย ลงมาเลยจ้า จ้า เต้ ถามเฮาว่าบ่ได้ไปไสบ่ เฮาว่าบ่ เฮาว่า
ขนาดออเดิร์ฟเนี่ยนิดเดียวยังมดแดง
นั่งอยู่ทางเขา ตะกี้มันนั่งอยู่กระท่อมมันย่าน ให้เรามานั่งอยู่กระท่อมก่อน คุยข้างใน โอ้ จ้า คุยข้างใน เพิ่นถามว่ากระท่อมที่เฮานั่งอยู่นี่ เอาไปทางไหน เฮาว่าไปทางพู้น ลงไปทางพู้นเบิดพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเพิ่นเหงา เพิ่นก็ย่างมาเล่น มาเล่นลูกกับหลาน อยากเคี้ยวหมากก็เมือ ถ้าบ่ได้ถือถุงหมากมัน บ่เคย บ่ ลาวบ่ค่อยไปกินน้ำเฮือนไผเด้พี่น้อง บ่ค่อย หิวเคี้ยวหมากเคี้ยวหยังเพิ่นก็เมือ แล้วว่ามีมดแดงต้นกระท่อม เอ้า เล็กน้อย
ต้องงัดให้มันพ้นขามไปลง สามารถ
ไปยกที่ไหน ฮะ ปิดโทรศัพท์เลย ฝนจะมาแล้ว
ข้างนี้ข้างเดียว
แทนแทน ได้ ต่อพี่น้อง เกือบสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยกระท่อมเฮา เออ หลังคาแดง เอ้ย บ่แม่นแดง สีส้มพี่น้อง คนก็สิมาไล่แล้ว พี่น้องเอ้ย โอ้ ฝนมาไล่เด้อกระท่อมเฮาเด้อ ฟ้าวๆเด้อพี่เอ็นเอ้ย พี่น้องเอ้ย ตาย เหลือแผ่นสุดท้าย จะรอดไหม ฝนจะมาไล่ก่อน มืดตื้อๆมาเลยพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ย สร้างประจำบ้าน เหลือแผ่นสุดท้ายพี่น้องเอ้ย สำเร็จแล้วแหละ ขออำลาพระจากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อ มักคือใดกดไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ร่ำรวย เมื่อพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ไปแล้วพี่น้อง